สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนฝึกกล้ามเนื้อคอนะคะ เพื่อลดอาการปวดหรือตึงบริเวณคอนะคะ ก็อุปกรณ์ก็คือนั่งทำที่นั่งที่สะดวกได้เลยนะคะ นั่งเก้าอี้อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะควรจะมีเชือกโยคะหรือว่าผ้าขนหนูนะคะ สักหนึ่งผืน เดี๋ยวเรามาฝึกกันเลยนะคะ ค่ะ ชุดท่าแรกนะคะ ก็จะเป็นการ ขยับคอนะคะ ต้านแรงก็คือแรงของมือเรานะคะ 6 ทิศทางนะคะ ก้มเงย หันซ้ายขวาแล้วก็ ตะแคงซ้ายขวานะคะ เริ่มจากท่าก้มโดยที่ กลุ่มท่าเหล่านี้นะคะ เราจะทำให้แล้วให้ค้างไว้นะคะ นับ 5 ลมหายใจนะคะ เริ่มจากการก้มนะคะ เราจะเอามือ2มือเนี่ยไปดันบริเวณหน้าผากไว้นะคะ คอเราเนี่ยก็พยายามออกแรงก้ม ด้านข้างนะคะ คอเนี่ยพยายามก้มลง ออกแรงคอ ก้มลงนะคะ แต่ว่ามือคือคอจะไม่ขยับก้มลงไป เพราะว่ามือเราต้านเอาไว้ มือเราก็สั่นมือเนี่ยนะคะ ดันบริเวณหน้าผากของเรานะคะ แล้วก็ค้างเอาไว้5ลมหายใจ มือเนี่ยก็ดันขึ้นนะคะ คอก็พยายามจะก้มลง ก็จะรู้สึกการทำงานของกล้ามเนื้อคอทางด้านหลังนะคะ อีก2ลมหายใจนะคะ ออกแรงเกร็งคอพยายามก้มตลอดเวลา มือก็ ดันขึ้นด้านบนนะคะ โดยพยายามอย่าเกร็งหัวไหล่นะคะคืออาจจะเกร็ง จากมือไปที่หัวไหล่เล็กน้อย แต่พยายามหมุนไหล่ให้ห่างหูนะคะ ยืดไหปลาร้าให้ออกอยู่นะคะ ครบ5ลมหายใจแล้ว ตะกี้เราจะรู้สึกการทำงานร้อนของกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังคอ เพราะเราพยายามก้มนะคะ ต่อไปเราจะพยายามเงยนะคะ โดยที่ต้านแรงกับมือนะคะ สองมือเนี่ยก็อาจจะประสานหลังศีรษะ หรือเอาสันนิ้วมือนะคะ ดันบริเวณท้ายทอยเอาไว้นะคะ คอเราก็พยายามจะเงย แต่ว่ามือเราก็ดันต้านเอาไว้นะคะ 5ลมหายใจค่ะ ระหว่างค้างเนี่ยก็คือ เกิดการทำงานต้านแรงกันนะคะ จะเกิดพลังงานบริเวณ ที่มือเราแตะกับท้ายทอยนะคะ มือเราก็พยายามดันไม่ให้ศีรษะเงยขึ้นไปเงยไปนะคะ แต่ว่าคอเราก็ พยายามจะเงยนะคะ ก็จะรู้สึกการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณด้านหน้าลำคอนะคะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ เมื่อครบแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ต่อไปจะเป็นหัน คอเราจะพยายามออกแรงนะคะ หันไปหา หัวไหล่ทางด้านซ้ายในจอนะคะ ก็คือมือซ้ายก็จะดันมาที่บริเวณ ขมับ เหนือขมับขึ้นไปนิดนึงนะคะ เหนือขมับไปทาง หน้าผากนะคะ มือพยายามดันไปทางขวา แต่ว่าหน้าเนี่ยพยายามจะหันให้คางไปหาหัวไหล่ซ้ายนะคะ ค้างไว้5ลมหายใจค่ะ มือเราเนี่ยก็จะออกแรงดันต้านกับ ศีรษะและคอนะคะ ก็จะรู้สึกการทำงานของกล้ามเนื้อคอนะคะ บริเวณด้านข้าง อันนี้คนที่เป็นคอเสื่อมสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อนะคะ จะเห็นว่าคอเราแทบไม่ขยับนะคะ แต่ว่ามีการเกร็ง ของการทำงานของกล้ามเนื้อคอต้านกันกับแรงแขนและมือนะคะ เมื่อครบ5ลมหายใจแล้วเราก็เปลี่ยนทิศทางนะคะ คราวนี้เราจะพยายาม คอออกแรงหันเพื่อให้ คางเนี่ยไปหาหัวไหล่ด้านขวานะคะ แต่ว่ามือขวา ดันบริเวณเหนือขมับบริเวณหน้าผากนะคะ ต้านเอาไว้นะคะ ค้างไว้5ลมหายใจนะคะ วันนี้บรรยากาศในสวนนะคะ ช่วง บ่ายๆเกือบเย็นนะคะ วันนี้มีเมฆพอสมควรก็เลยไม่ค่อยมีแดด มือพยายามดันไปต้านนะคะ มือออกแรงจากหัวไหล่เนี่ยก็จะรู้สึกร้อนตั้งแต่หัวไหล่มาแขนมาที่มือนะคะ เพื่อต้านกับคอที่เกร็งพยายามหันไปทางหัวไหล่ด้านขวานะคะ เมื่อครบ5ลมหายใจแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ก็จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อรอบคอนี้ได้ทำงาน ต่อไปเหลือ2ด้านสุดท้ายนะคะ ก็คือ ตะแคงหูหาไหล่นะคะ หูหาไหล่ซ้ายขวานะคะ ก็จะไปทางซ้ายก่อนนะคะ พยายามเอาหูไปหาไหล่ซ้าย แต่มือพยายามดันไปนะคะ ต้านกัน มือซ้ายดัน เหนือหูด้านซ้ายนะคะ ดันไปทางด้าน ดันต้านกับ <laughs> คอที่ออกแรงพยายามจะดันหูไปหาไหล่ซ้ายนะคะ อีก2ลมหายใจนะคะ เราก็จะรู้สึกการทำงานของลำคอนี่นะคะ ต้านกับมือนะคะ ต้านแรงข้างสุดท้ายนะคะ ก็เอามือขวาดันเหนือหูขวานะคะ แล้วเราก็พยายามคอออกแรง พยายามจะพับหูหาขา เอ้ย หาไหล่ขวานะคะ โดยที่พยายามหลังเรายังยืดตรงตั้งแต่กระดูกรองนั่งขึ้นมาที่หัวไหล่นะคะ อีก2ลมหายใจค่ะ ครบแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ต่อไปเราจะเป็นยืดคอนะคะ โดยจะเอามือขวาเนี่ยไพ่ไปด้านหลังนะคะ เกาะไปด้านหลัง มือขวา วางไว้หลังเรานะคะ หรือสามารถเกาะเก้าอี้ เกาะที่นั่งเก้าอี้เราก็ได้นะคะ ทางด้านขวาหรือไพ่หลังหรือไปจับ พนักเก้าอี้ทางด้าน ซ้ายก็ได้นะคะ เราจะยืดคอทางด้านขวานี้นะคะ แล้วเราเอามือซ้าย ไปจับ เหนือ ใบหูข้างขวานะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกกดลงทางขวาทางซ้ายนะคะ พับ ศีรษะโดยที่ให้หูซ้ายไปหาไหล่ซ้าย โดยที่มือขวายึด หลังเราเอาไว้นะคะ หรือยึด ที่นั่งเก้าอี้ก็ได้นะคะ หรือว่ามือขวาเนี่ยไปไกลๆนะคะ ตรงไหนที่เรารู้สึกยืดมากนะคะ เราจะค้างไว้5ลมหายใจ คือเราจะยืดหัวไหล่ข้างขวาเนี่ยลงด้านล่างเพื่อ เกิดให้รู้สึกอาการยืด ด้านข้างลำคอ ทางขวาเนี่ยนะคะ ถ้าไปจับพนักเก้าอี้ทางด้านหลัง แล้วเอื้อมมือไปทางซ้ายเนี่ยก็จะรู้สึกยืดมากนะคะ อีก2ลมหายใจ หลังเรายังคงตั้งตรงอยู่นะคะ เราจะยืดบริเวณคอ อีก1ลมนะคะ จะรู้สึกยืดสบาย ครบแล้วนะคะ เราก็ผ่อนมือซ้ายก่อนนะคะ เรายังอยู่ข้างเดิมก็คือหูซ้ายหาไหล่ซ้าย แต่คราวนี้เรากดคางลง หันคางหา สะโพก คางมีอันเดียวเนาะ คางหาสะโพกด้านซ้ายนะคะ ก้มลงเล็กน้อย แล้วเอามือซ้ายไปจับ บริเวณเหนือ ท้ายทอยด้านขวา นะคะ คือ ศีรษะเนี่ยจะก้มลงมาทางซ้าย แล้วก็มีมือซ้ายเนี่ยช่วยดึงยืดนะคะ จะรู้สึกยืดตึงด้านหลังคอ ทางด้านขวา อีก3ลมหายใจนะคะ จะรู้สึกว่ายืดสบาย ถ้าใครยืดแล้วมีอาการเจ็บหรือว่าปวดร้าวก็อาจจะแปลว่าเรามากเกินไปหรือว่าคอเราอาจจะมีปัญหาบริเวณนั้นก็อาจจะผ่อนลงมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอาการปวดไม่หายอาจจะต้องพักก่อนนะคะ แล้วก็ปรึกษาแพทย์ที่ดูแลเป็นประจำนะคะ เมื่อครบแล้วยังคงอยู่ทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ แต่หูซ้ายหาไหล่ซ้าย แต่คราวนี้เราเงยคางขึ้นหาท้องฟ้านะคะ และเอามือข้างซ้ายเนี่ยไปจับ เหนือหูขวาทางด้านหน้าผากนะคะ เพื่อยืดขึ้น อันนี้จะยืดคอทางด้านหน้านะคะ ของข้างขวา แดดเริ่มมาอ่อนๆนะคะ ขออนุญาตหลับตาหลบแดด ก็จะมีเสียงนกเสียงไก่เสียง ประกาศของเจ้าหน้าที่ตำบลนะคะ อยู่บ้านนอกก็จะเสียงต่างๆเยอะนิดนึง เมื่อครบ5ลมหายใจแล้วก็ค่อยๆขยับศีรษะมาตรงนะคะ ต่อไปเราจะยืดทางด้านซ้ายบ้างนะคะ ก็เอามือซ้าย พับศอกนะคะ ไปล็อกกับหลังไว้นะคะ หรือจะขยับมือไปจับพนักเพื่อล็อกให้แน่นๆทางด้านขวาของเก้าอี้นะคะ ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไปไม่ถึงก็ล็อกหลังไว้เฉยๆก็ได้นะคะ พยายามทิ้งหัวไหล่ลงต่ำๆนะคะ ยืดลำตัวแล้วเอามือขวาไปจับเหนือ หูซ้ายนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกพับ หูขวาลงหาไหล่ขวา แล้วค้างไว้นะคะ มือพยายามค่อยๆดึง ศีรษะไปให้หูหาไหล่ ขวานะคะ ค้างไว้5ลมหายใจ รู้สึกอาการยืดของคอทางด้านซ้าย อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ ต่อไป <coughs> คางคอยังมา ทางขวานะคะ แต่ว่าก้มคางไปหาไหล่หรือว่าสะโพกขวา แล้วก็มือซ้ายเนี่ยจับ เหนือใต้ท้ายทอยนะคะ ไปทางด้านขวา ไปทางด้านซ้าย ใต้ท้ายทอยไปทางซ้ายนะคะ เพื่อช่วยยืดคอแบบก้มๆลงมาทางขวา ค้างไว้5ลมหายใจ มือข้างซ้ายเรายังคงไพล่หลังอยู่นะคะ เพื่อยืดหัวไหล่ซ้ายให้ไกลจากลำคอ รู้สึกอาการยืดของคอทางด้านหลัง ทางด้านซ้าย อีก2ลมหายใจนะคะ เมื่อครบแล้วก็เหลือท่าเงยนะคะ ก็ คราวนี้เราจะเงย ยังคงหูหา ไหล่ขวาอยู่นะคะแล้วเราเงยเชิดคาง หาท้องฟ้าหรือเพดานนะคะเอามือขวาไปจับเหนือ หูซ้ายทางด้านหน้าผากนะคะมาทางด้านหน้าแล้วก็ยืด ทางด้านหน้าลำคอนะคะ ค้างไว้5ลมหายใจ มือซ้ายยังคงไพล่หลังอยู่นะคะ หมุนไหล่ซ้ายให้ห่างหู อีก2ลมหายใจนะคะ ครบแล้วก็ค่อยๆขยับคอมาตรงกลาง คลายมือซ้ายและขวานะคะ ต่อไปจะเป็นท่าที่สำคัญนะคะสำหรับการยืดคอก็คือท่าคาง2ชั้นเราจะใช้นิ้วมือนะคะมือข้างที่ถนัดข้างไหนก็ได้ ดันจากขาดันที่คางนะคะไปทางด้านหลัง นี่ นะคะอันนี้แก้คอเต่านะคะคนที่ เดี๋ยวหันด้านข้างให้ดูนะคะคนที่คอมักจะยืดมาข้างหน้าแบบนี้นะคะแล้วเงยไม่ค่อยออก ถ้าคางสองชั้นนี่ ดันคางไปด้านหลังนะคะเพื่อยืดคอ นะคะหรือว่า cervical spine เนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะ ตอน คออยู่เฉยๆเนี่ยเราหายใจเข้า ตอนดันไปด้านหลังหายใจออก ก็จะรู้สึกว่าคอยืดไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะแบบนี้ หรือบางคนถ้าไม่รู้ว่าจะยืดขนาดไหนก็อาจจะ ไปนั่งทำชิดกำแพงให้กำแพงอยู่ทางด้านหลังนะคะแล้วเราก็ดันคอไปนะคะ ให้ศีรษะเนี่ยเคลื่อนไปหากำแพงทางด้านหลังโดยที่ไหล่เราชิดกำแพงเอาไว้นะคะ เราจะทำ10 ครั้ง2รอบนะคะ8 9 10ถ้าเกิดว่าเราส่องกระจกดูนะคะเวลาเราดันคางไปด้านหลังเนี่ยก็จะเกิด ถ้าเรามองทางด้านหน้าก็จะเกิดอาการคางสองชั้นนะคะก็เลยเรียกว่าท่าคางสองชั้นนะคะ อย่างที่บอกนะคะท่านี้สำคัญมากนะคะในการยืดคอนะคะเราก็จะทำ2รอบนะคะ นั่งตรงนะคะพยายามให้กระดูกรองนั่งเนี่ย วางไว้ที่เก้าอี้แล้วยืดจากกระดูกรองนั่งมาที่กระหม่อมนะคะและเอามืออาจจะสลับมือก็ได้นะคะรอบที่2อีก10ครั้งนะคะ หายใจเข้าตรงนี้หายใจออกดันไปด้านหลัง เรารู้สึกอาการเคลื่อนของ คอเนี่ยนิดหน่อยเองนะคะเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเคลื่อนไปด้านหลังนิดนึง เพื่อให้คอกระดูกคอด้านหลังเนี่ยเรายืดยาวนะคะ สำหรับท่าคางสองชั้นเราจะประกอบกับท่าบริหารต่อมานะคะเพราะฉะนั้น ท่านี้ก็เลยจะต้อง ทำเยอะ2ชุดนิดนึงนะคะ อีก2ครั้งนะคะ คือเราต้องรู้สึกว่าคอยืดก่อนแล้วก็ดันไปด้านหลังนะคะ คอจะไปเล็กน้อยเองนะคะด้านหลัง ต่อมาจะใช้เชือกโยคะนะคะประกอบการฝึกนะคะ โดยที่ เรา จะหันซ้ายขวานะคะ ทำโดยยังไม่ใช้เชือกก่อนนะคะเพื่อความเข้าใจที่ดี คือเราจะหันเอาคางเนี่ยไปหาไหล่ซ้ายนะคะ5ครั้งโดยที่ไม่ใช้เชือก แล้วก็อีก5ครั้งโดยที่ใช้เชือกนะคะโดยก่อนจะหันคางไปหาไหล่ซ้ายเราจะควรจะมีการยืดคาง2ชั้นถ้าคาง2ชั้นนะคะก็คือยืดคอด้านหลังให้ตรงตรึง ก่อนนะคะหายใจเข้า ตอนยืดคอไปด้านหลังแล้วหายใจออกก็ตอนหันคอไปหาหันคางไปหาไหล่ซ้ายนะคะ ยืดคอไปด้านหลังก่อนแล้วค่อยหันไปหาไหล่ซ้าย2กลับมาตรงนะคะยืดคอไปด้านหลัง หันไปหาไหล่ซ้าย3ยืดคอไปด้านหลัง หันไปหาไหล่ซ้าย4ยืดคอไปด้านหลัง หันไปหาไหล่ซ้าย5ต่อไปอีก5รอบนะคะยังคงอยู่ด้านซ้ายเราจะใช้เชือกประกอบนะคะโดยเอาเชือกเนี่ยคล้องด้านหลังคอเอาไว้นะคะ แล้วเอามือ ด้านขวาจับเชือก คือเชือกเนี่ยจะคล้องคอทางด้านหลัง โดยให้เชือกทางด้านขวาอยู่ด้านบนนะคะเชือกทางด้านซ้ายอยู่ด้านล่างแล้วเอามือขวามาจับเชือกทางด้านซ้ายดึงลงนะคะมือ ซ้ายจับเชือกทางด้านขวา แล้วก็ เอามาพาดบริเวณ นี้นะคะบริเวณใต้โหนกแก้มนะคะคางใต้โหนกแก้ม ยืดคอไปด้านหลังหายใจเข้านะคะแล้วก็บีบคางหาไหล่ขวา5รอบนะคะ ทุกครั้งมีการยืดคอ ให้ยาวทางด้านหลังก่อนนะคะถ้าคาง2ชั้น2ยืดคอ หันซ้าย3ยืดคอ หันซ้าย 4 ยืดคอคางสองชั้น หันซ้าย 5 เดี๋ยวเราจะสลับไปด้านขวานะคะ ทำแบบไม่ใช้เชือกก่อนนะคะ ยืดคอ คางสองชั้นนะคะ จะใช้มือช่วยก่อนนะคะ แล้วก็หันคางหาไหล่ซ้าย 1 ยืดคอ คางหาไหล่ซ้าย 2 ยืดคอ คางหาไหล่ซ้าย 3 ยืดคอคางสองชั้น ไหล่คางหาไหล่ซ้าย 4 ยืดคอ คางหาไหล่ซ้าย 5 ต่อไปใช้เชือกนะคะ มือ ซ้ายจับเชือกทางด้านขวานะคะ อยู่ด้านล่างกว่า แล้วมือขวาจับเชือกที่พาดคอมาทางด้านซ้าย แล้วก็ดึงไปทางขวา พาดบริเวณเหนือคางใต้โหนกแก้มนะคะ ยืดคอไปด้านหลังก่อน แล้วก็คางหาไหล่เชือกจะช่วยให้ไปได้ง่ายขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องไม่มีอาการเจ็บร้าวไปที่แขนหรือว่าที่หลังนะคะ 2 อย่าลืมยืดคอคางสองชั้นไปด้านหลังก่อน แล้วบิด คางหาไหล่ซ้าย 3 คางหาไหล่ขวา ยืดคอ คางหาไหล่ขวา 4 ยืดคอไปด้านหลังคางสองชั้น คางหาไหล่ซ้ายขวา 5 แล้วก็กลับมานะคะ ต่อไปจะเป็นท่าเงยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะยืดคอก่อนนะคะ ไปด้านหลัง แล้วก็เงยขึ้น มองท้องฟ้านะคะ 1 ยืดคอ มองท้องฟ้า 2 ตอนยืดคอนี่เราหายใจออกนะคะ คางสองชั้น แล้วยืดมองท้องฟ้า 3 หายใจเข้า ยืดคอคางสองชั้น เงยขึ้นอาจจะหายใจออกก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถนัดว่าช่วงไหนเราเหมาะกับการหายใจอะไรนะคะ ยืดคอ เงยขึ้น 4 ยืดคอคางสองชั้น แล้วเงยคางขึ้นหาท้องฟ้า 5 อีก 5 ครั้งนะคะ จะใช้เชือกช่วย เชือกจะอยู่ด้านหลังท้ายทอย ซึ่งอาจจะกดกับไม้นิดนึงนะคะ ไม้ก็อยู่บริเวณเดียวกัน บริเวณหลังท้ายทอยนะคะ แล้วสองมือจับเชือก จากทางด้านหลังเนี่ยอยู่ ปลายนี้อยู่เดียวกันนะคะ ทำด้านข้างให้ดูดีกว่า คือปลายเชือกทางด้านขวาก็มือขวาจับนะคะ ปลายเชือกทางด้านซ้ายมือซ้ายก็จับนะคะ โดยเชือกเนี่ยให้อยู่ใต้ต่อท้ายทอยเล็กน้อยนะคะ แล้วยืดคอทำท่ายืดคอไปด้านหลังคางสองชั้นก่อน แล้วก็เงยขึ้นนะคะ โดยที่มือเนี่ยช่วยพยุงศีรษะนะคะ เงย 1 ยืดคอไปด้านหลัง เงยขึ้น 2 ยืดคอไปด้านหลัง เงยขึ้น 3 ยืดคอไปด้านหลัง คางสองชั้นก่อนนะคะ แล้วเงยขึ้น 4 ยืดคอ เงยขึ้น 5 อันนี้มืออาจจะหลุดเฟรมนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะ เหลือท่าสุดท้ายแล้ว อันนี้เราไม่ใช้เชือกนะคะ แต่จะให้นั่ง เข่า ห่างเท่าช่วงสะโพกนะคะ ฝ่าเท้า เข่าอยู่บนข้อเท้า ฝ่าเท้าให้ขนานกันนะคะ อยู่บนพื้นนะคะ มือจับต้นขาไว้ให้มั่นคงนะคะ โดยที่เราจะ เหยียดศอกเกือบจะตึงนะคะ มือจับที่เหนือหัวเข่ากำแน่นๆนะคะ แล้วเราจะ เนี่ยหมุนข้อพับ ข้อศอกเนี่ยเข้าด้านใน เราจะยืดสะบักออกจากกัน นะคะ คือท่านี้เราจะทำเพื่อ ฝึกในการขยับคอ โดย กระดูกสันหลังบริเวณอกเนี่ยอยู่นิ่งๆนะคะ หันด้านข้างให้ดูนะคะ เท้าอยู่มั่นคง เท้าห่างเท่าช่วงสะโพก เข่าอยู่เหนือข้อเท้านะคะ กระดูกรองนั่งวางที่เก้าอี้มั่นคง มือจับ ต้นขาบริเวณเหนือหัวเข่าแน่นๆนะคะ หมุนไหล่ให้ห่างหูยืดสะบักออกจากกันนะคะ คือบริเวณสะบักเนี่ยเราจะยืดออกอย่างนี้ตลอดเวลานะคะ หรือว่าทำท่า protraction ของ สะบักนะคะ แล้วเราก็จะทำคางสองชั้นคือยืดคอไปด้านหลังคางสองชั้นเหมือนตะกี้แบบท่า ที่มือไม่ได้จับหัวเข่านะคะ แล้วก็หันไปทางซ้าย อย่างนี้นะคะ หันคางหาไหล่ซ้าย ยืดคอก่อน หันด้านหน้าให้ดูนะคะ ข้างละ5รอบนะคะ ยืดคอไปด้านหลังโดยที่ยังยืดสะบักออกจากกันอยู่ หันคางหาไหล่ซ้าย 2 ยืดคอคางสองชั้น หันคางหาไหล่ซ้าย 3 ยืด คางสองชั้น หัน 4 ยืดคอไปด้านหลังคางสองชั้น หันคางหาไหล่ซ้าย 5 ต่อไปจะเป็นด้านขวาบ้างนะคะ ยืดคอไปด้านหลัง มือยังคงจับ ต้นขาบริเวณหัวเข่าอยู่นะคะ เรายืดสะบักออกจากกัน หัน หาไหล่ขวา 1 ยืดคอไปด้านหลังคางสองชั้น หันหาไหล่ขวา 2 กลับมาตรงกลาง ยืดคอคางสองชั้น แล้วหันหาคางหาไหล่ขวา 3 กลับตรงกลาง หันยืดคอไปด้านหลัง แล้วหันหาไหล่ขวา 4 กลับตรงกลางยืดไปด้านหลัง หันหา ไหล่ขวา 5 ท่าสุดท้ายจริงๆนะคะ ต่อไปก็คือเหมือนคล้ายๆเดิมนะคะ ก็คือมือยังคงจับเหนือต้นขาอยู่ พยายามดึงสะดือหาหลังแยกสะบักจากกันนะคะ ยืดคอคางสองชั้น แล้วยังคงให้ สะบักบริเวณหลังเนี่ยยืดอยู่แล้วเราเงยหน้าขึ้นนะคะ โดยที่ยืดคอก่อนนะคะทำ5รอบนะคะอันนี้จะหันด้านข้างให้ดูนะคะ ยืดคอไปด้านหลังคางสองชั้น แล้วเงยขึ้น 2ยืดคอคางสองชั้นแล้วเงยขึ้น ระยะระหว่างสะบักเรายืดตลอดเวลานะคะ3ยืดคอมาด้านหลัง เงยขึ้น 4ยืดคอไปด้านหลัง เงย 5ค่ะก็ครบแล้วค่ะถ้ายืดคอเพื่อลดอาการปวด นะคะแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลำคอ นะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะอาจจะนั่งพักหายใจผ่อนตามสบายอีกสักพักหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆไว้มาฝึกโยคะด้วยกันอีกรอบนะคะสวัสดีค่ะ